ความฝันเป็นจริงได้ถ้าเรายังไม่ลืมมัน ในชีวิตของเราทุกคน ต่างก็มีความฝันที่อยากจะทำให้เป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นความฝันเล็กๆ น้อยๆ หรือความฝันที่ยิ่งใหญ่เกินเอื้อม ความฝันเหล่านี้เปรียบเสมือนเข็มทิศที่นำทางเราไปสู่จุดหมายปลายทางที่เราต้องการ ความฝันเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้า แม้ในวันที่เราเหนื่อยล้าและท้อแท้ความฝันจะคอยเตือนใจเราว่า เรายังมีสิ่งที่ต้องทำและสิ่งที่ต้องไปให้ถึง หลายครั้งที่เราต้องเผชิญกับอุปสรรค และความท้าทายมากมายในการเดินทางตามหาความฝัน อุปสรรคเหล่านี้อาจมาในรูปแบบของความล้มเหลว ความผิดหวัง หรือแม้แต่คำสบประมาทจากคนรอบข้าง แต่สิ่งสำคัญคือการที่เราต้องไม่ยอมแพ้และล้มเลิกความตั้งใจ เราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น และก้าวต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ เพราะทุกๆก้าวที่เราเดินทุกๆ บทเรียนที่เราได้เรียนรู้ จะทำให้เราเข้าใกล้ความฝันของเรามากยิ่งขึ้น จำไว้เสมอว่าความฝันไม่ได้มีไว้ให้แค่คิด แต่มีไว้ให้ลงมือทำ และเมื่อเราลงมือทำอย่างเต็มที่และไม่ยอมแพ้ ความฝันของเราก็จะเป็นจริงได้ในที่สุด การเดินทางตามหาความฝันนั้น ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เราอาจจะต้องเจอกับความยากลำบากและความเจ็บปวด แต่สิ่งเหล่านี้จะหล่อหลอมให้เราเป็นคนที่แข็งแกร่งและอดทนมากยิ่งขึ้น จงมองอุปสรรคและความท้าทายเป็นบททดสอบที่เข้ามาเพื่อพัฒนาศักยภาพของเราให้ดียิ่งขึ้น เมื่อเราเผชิญกับความล้มเหลว อย่าจมอยู่กับความเสียใจนานเกินไป จงเรียนรู้จากความผิดพลาด และใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวต่อไปข้างหน้า อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่เพราะทุกๆ การเริ่มต้นใหม่คือโอกาสที่เราจะได้แก้ไขข้อผิดพลาดและทำสิ่งต่างๆ ให้ดีกว่าเดิมนอกจากนี้ การมีคนที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง คนเหล่านี้จะเป็นเหมือนแสงสว่างที่คอยนำทางเราในวันที่เรามืดมน พวกเขาจะคอยเตือนใจเราว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว และเราสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยกัน การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการเดินทางตามหาความฝัน เราต้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนาทักษะของตัวเอง และเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิต การอ่านหนังสือการเข้าอบรม หรือการปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์ ล้วนเป็นวิธีที่ดีในการพัฒนาตัวเอง นอกจากนี้การดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม การออกกำลังกายการพักผ่อนให้เพียงพอ และการทำกิจกรรมที่ช่วยให้เราผ่อนคลาย จะช่วยให้เรามีพลังกายและพลังใจในการเผชิญกับความท้าทายต่างๆ จำไว้ว่า การเดินทางตามหาความฝันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม อย่าใจร้อนและอย่าท้อแท้จงให้กำลังใจตัวเองเสมอ และเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองว่าเราสามารถทำได้ เมื่อเราเข้าใกล้ความฝันของเรามากขึ้น เราอาจเริ่มรู้สึกถึงความกลัวและความกังวลความกลัวที่จะล้มเหลว ความกลัวที่จะไม่เป็นที่ยอมรับ หรือความกลัวที่จะสูญเสียสิ่งที่เรารัก ความกลัวเหล่านี้เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่เราต้องไม่ปล่อยให้ความกลัวมาครอบงำจิตใจของเรา จงเผชิญหน้ากับความกลัวและเอาชนะมันด้วยความกล้าหาญ จงเตือนตัวเองว่าความกลัวเป็นเพียงภาพลวงตาที่สร้างขึ้นจากความคิดของเราเอง และเราสามารถควบคุมความคิดของเราได้นอกจากนี้ การมองโลกในแง่ดีและมีความเชื่อมั่นในตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง จงเชื่อมั่นว่าเรามีความสามารถที่จะทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้ และจงมองหาโอกาสในทุกๆสถานการณ์ เมื่อเราประสบความสำเร็จตามความฝันของเราแล้ว อย่าลืมที่จะแบ่งปันความสำเร็จนั้นให้กับผู้อื่น จงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังเดินทางตามหาความฝันของตัวเอง และช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ การแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ของเราให้กับผู้อื่น จะทำให้เราได้รับความสุขและความภาคภูมิใจอย่างแท้จริง และยังเป็นการสร้างสังคมที่ดีขึ้นอีกด้วยนอกจากนี้ อย่าลืมที่จะขอบคุณคนที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจเรามาโดยตลอด พวกเขาเหล่านั้นคือคนที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้ และที่สำคัญที่สุด จงอย่าลืมที่จะสนุกกับชีวิตในทุกๆวัน จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่าและมีความสุข เพราะชีวิตเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่เราควรจะทนุถนอม จงทำในสิ่งที่เรารัก และรักในสิ่งที่เราทำจงใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารัก และทำในสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขจำไว้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การประสบความสำเร็จตามความฝัน แต่อยู่ที่การเดินทางตามหาความฝันต่างหาก หลายครั้งที่เราอาจจะหลงลืมความฝันไปบ้าง ตามกาลเวลาและภาระหน้าที่ต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิต แต่สิ่งสำคัญคือการที่เราต้องไม่ปล่อยให้ความฝันนั้นดับลงไป จงพยายามที่จะรื้อฟื้นความฝันของเราขึ้นมาอีกครั้ง และเริ่มต้นเดินทางตามหาความฝันนั้นอีกครั้ง ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่ และไม่มีใครแก่เกินไปที่จะมีความฝันจงเชื่อมั่นในตัวเอง และอย่าปล่อยให้ใครมาบอกว่าเราทำไม่ได้ ความฝันอาจเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา และอาจไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ แต่สิ่งสำคัญคือการที่เราต้องปรับตัวและเรียนรู้ที่จะยอมรับความเปลี่ยนแปลง จงเปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิต และอย่ากลัวที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ บางครั้งความฝันที่แท้จริงของเรา อาจไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทาง แต่อยู่ที่การเดินทางต่างหาก การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและสามารถวัดผลได้ จะช่วยให้เรามีทิศทางในการเดินทางตามหาความฝัน จงแบ่งความฝันที่ยิ่งใหญ่ออกเป็นเป้าหมายเล็กๆ น้อยๆ ที่สามารถทำได้ในแต่ละวัน แต่ละสัปดาห์หรือแต่ละเดือน เมื่อเราทำตามเป้าหมายเล็กๆ น้อยๆ ได้สำเร็จ เราจะรู้สึกถึงความสำเร็จและความภาคภูมิใจ ซึ่งจะช่วยให้เรามีกำลังใจในการก้าวต่อไป การสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น จะช่วยให้เราได้รับการสนับสนุนและคำแนะนำในการเดินทางตามหาความฝัน จงเข้าร่วมกลุ่มหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องกับความฝันของเรา และสร้างความสัมพันธ์กับคนที่สนใจในสิ่งเดียวกัน การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์กับผู้อื่น จะช่วยให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ และรับแรงบันดาลใจ การให้รางวัลตัวเองเมื่อทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ จะช่วยให้เรามีกำลังใจในการก้าวต่อไป จงให้รางวัลตัวเองด้วยสิ่งที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยว การซื้อของหรือการทำกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุข การให้รางวัลตัวเองเป็นวิธีที่ดีในการดูแลตัวเอง และให้กำลังใจตัวเอง การจดบันทึกความฝันและความก้าวหน้าของเรา จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของการเดินทาง และสามารถประเมินผลได้ว่าเรามาถึงจุดไหนแล้ว จงเขียนบันทึกเกี่ยวกับความฝันของเราเป้าหมายของเรา และสิ่งที่เราได้เรียนรู้ การอ่านบันทึกของเราเป็นประจำ จะช่วยให้เราไม่ลืมความฝัน และยังเป็นแรงบันดาลใจให้เราก้าวต่อไป สุดท้ายนี้จงจำไว้ว่าความฝันเป็นสิ่งที่สวยงามและมีค่า จงรักษาความฝันของเราไว้ให้ดี และอย่าปล่อยให้ใครมาพรากความฝันนั้นไปจากเรา จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่าและมีความสุข และอย่าลืมที่จะแบ่งปันความสุขนั้นให้กับผู้อื่นความฝันเป็นจริงได้ ถ้าเรายังไม่ลืมมัน